สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันจบนะครับของลูกชายอของผมนะครับ แล้วก็นี่เป็น กองร้อยสีม่วงนะฮะ ครับ สีม่วงนั้นมันร้อยอะไรนะเนาะ <laughs> นะครับกำลังเดินมานะครับ ลูกชายผมอยู่กองร้อยที่สองนะครับ สีเหลือง ธงสีเหลือง เดี๋ยวดูนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ดีใจนะครับ เป็นวันที่จบการศึกษาแล้วนะครับ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ อ่า อันนี้น่าจะกองร้อยของลูกชายผมนะฮะ กองร้อยที่สองนะ น่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่ไหม หน้ามันเหมือนกันเลยก็เลยไม่รู้ว่า ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ครับ ครับ ครับเดี๋ยวดูกองร้อยต่อไปนะฮะ ผู้ปกครองก็ อ่า ดีใจกันนะครับ ครับ คนเยอะเลย นะครับ เอกองร้อยลูกชาย ไม่รู้เขามากันหรือยังนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวพาดูอาณาบริเวณนะครับ อ่า เอาขาตั้งกล้องมาเปล่า ขาตั้งกล้อง
ที่ตั้งกล้องแขวนของ
โอ้แล้วแล้วจะจับภาพกันยังไง
ป้าก็เอาของไปเก็บหน่อยเพราะลูกยังมาไม่ถึง
อ่า เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนละถ่ายรูปก่อน อาโกต้องเอาไปก่อน เดี๋ยว อ๋ออาโกโทรมาพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมสต็อปรับสายก่อนนะฮะ